ต้อนรับคุณหนูดีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาในวันศุกร์นะคะ สบายๆแบบนี้ก็มาคุยในเรื่องดีๆ นั่นก็คือสุขภาพที่ดีหาซื้อไม่ได้ต้องสร้างด้วยตัวเองจริงๆนะคะ แต่วันนี้อาจจะแปลก เพราะปกติแล้วเราจะเน้นเรื่องของการลดน้ำหนัก ลดน้ำหนักยังไงให้ healthy ลดน้ำหนักให้สุขภาพดีไม่ทรุดโทรมไม่เกิดเขาเรียกว่าผลเสีย แต่วันนี้เราไม่ได้ลดน้ำหนัก แต่เราอยากจะให้คุณเพิ่มน้ำหนักแบบสุขภาพดี ซึ่งมันแอบตรงใจดิฉันมากเลยทีเดียว
<laughs> ใช่ จะบอกว่าตัวหนูดีเองอะตอนที่หนูดีก็เป็นคนชอบกินใช่ไหมคะ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของแบบ อยากลดน้ำหนัก
ค่ะ
ทำยังไงดีมีไขมันส่วนเกิน คือเราไม่มีในหัวเลยว่าจะมีใครอะที่อยากเพิ่มน้ำหนัก คือนึกไม่ออกจริงๆเลย จนพอเราแชร์ว่าเรากลับมากินอาหาร plant based whole food แล้วเนี่ย
อืม
เราน้ำหนักลดลง
ค่ะ
มีคนถามเยอะคุณปูเป้
ค่ะ
ว่าแล้วจะเพิ่มน้ำหนักยังไง ถ้าอยากกิน plant based คือเขาก็จะเริ่ม พอคนฟังนะคะเขาจะคิดว่าอ๋อถ้าหันมากินเน้นพืชเนี่ยทำให้น้ำหนักลดแล้วหุ่นดี
อืม ค่ะ
ปรากฏว่ามันมีคนจำนวนมากในโลกเลยนะ ที่เขาอะน้ำหนักน้อยไปเขารู้สึกเขาผอมเขารู้สึกไม่มีกล้ามเนื้อ รู้สึกไม่เปล่งปลั่งไม่สมบูรณ์ไม่สดใส เพราะฉันดูซูบฉันดูโทรมฉันดูผอม ฉันอยากเพิ่มน้ำหนัก แต่ฉันก็อยากสุขภาพดี ฉันไม่ได้อยากไปกินของทอดแบบบาง
อืม
งั้นก็ไปกินอะไรอ้วนๆสิ กินของทอดกินอะไรที่เขาห้ามกินสิสำหรับคนผอม
ค่ะ ค่ะ
ก็ นั่นแหละ ปรากฏดิฉันก็เลยไปศึกษาหาข้อมูลอ่านเพิ่มเติม เฮ้ยคุณปูเป้
ค่ะ
มันมีการเพิ่มน้ำหนักด้วยการกิน plant based อย่างสุขภาพดีจริงๆ
จริงเหรอคะ คือต้องให้คุณหนูดีอ้างอิงจากหนังสือเล่มที่เรากำลังจะพูดถึงกันด้วยเนาะ
โอ้ใช่เลย แล้วปรากฏว่าดิฉันในที่สุดด้วยความแบบตลกมากแหล่งข้อมูลที่ดันไปเจออันนี้ฮาที่สุดในชีวิต เนื่องจากหนูดีเป็นผู้มีความเสี่ยงมะเร็งเต้านมเราต้องเฝ้าระวังเราก็ตรวจตอนนั้นทำแมมโมแกรมทุก2 เดือน
ค่ะ
6 เดือน
หออะฮะ
เกือบ2 ปี
ค่ะ
ก็ ไปเจอข้อมูลในหนังสือเกี่ยวกับผู้ป่วยมะเร็งนะคะ ชื่อว่า Beyond Cancer เป็นหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ ชื่อว่า Beyond Cancer The Powerful Effect of Plant-Based Eating นะคะ ผู้เขียนเป็นด็อกเตอร์นะคะ เป็นศาสตราจารย์นะ สอนอยู่มหาวิทยาลัย ชื่อคุณสแตนลีย์ลิปสกี้นะคะ ตัวเขาเนี่ยมีประวัติคือเขาอะค่ะ เมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย เขาตรวจเจอมะเร็งรังไข่ระยะท้ายๆรังไข่นะคุณผู้ฟัง
อืม
คุณต้องตรวจคัดกรองเป็นประจำนะคะ ตามรอบตามอายุเลยนะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะไปเจอระยะท้ายๆ เพราะว่ามะเร็งเนี่ยมันแอบเก่ง
แล้วยังไงคะ
พอไปเจอปุ๊บเขาก็แบบอุยตายละเป็นคนอเมริกันด้วยเนาะกินโหลดอาหารอเมริกันเต็มที่เลยเขาก็รักษานะคะทำคีโมนู่นนี่นั่นแล้วก็หันด้วยความตัวเองเป็นศาสตราจารย์เนาะสอนนักศึกษาสอนอะไรก็ชอบอ่านชอบงานวิจัยพี่อ่านเจอว่าคนเป็นมะเร็งพวกมะเร็งเต้านมมะเร็งรังไข่มะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยพวกนี้เป็นมะเร็งที่อ่อนไหวต่อฮอร์โมนในร่างกายอ่อนไหวมากๆแล้วก็ตอบสนองดีกับการกินเน้นพืชคือการกิน plant based whole food เขาหันมากินปัญหาคือเขาเลือกที่จะทำคีโมคุณปูเป้พอเลือกจะทำคีโมแล้วก็ผ่าตัดร่วมด้วยเนี่ยน้ำหนักเขาหายเยอะมาก
อืม
หายน้ำหนักหายซูบเพราะว่าไม่อยากอาหารนะคะแต่ว่าพอจะทำคีโมรอบถัดไปต้องเอาทำน้ำหนักขึ้นให้ทันไม่งั้นไม่มีแรง ก็ในที่สุดเขาค้นพบ6ข้อค่ะเพื่อการเพิ่มน้ำหนักคือเขาก็ต้องกิน plant-based
ค่ะ
กลัวมะเร็งกลับแต่ก็ต้องเพิ่มน้ำหนักเพราะต้องทำคีโม
อืม
แต่ดิฉันก็เลยไปได้สูตรเพิ่มน้ำหนักสำหรับผู้ป่วยที่ต้องทำคีโม
ค่ะ
อยากสุขภาพดีโชคดีจริงๆเขาสรุปมา6ข้อดีมากๆเลยคุณ
อ่า
ดิ
ได้งั้นเดี๋ยวเอาข้อหนึ่งก่อนนะคะที่เราจะปิดเบรกกัน
ข้อหนึ่งนะคะก็คือเขาบอกว่าคุณต้องกินอาหารเน้นอาหารจากพืชที่มีเปอร์เซ็นต์ไขมันสูงค่ะดังต่อไปนี้1อะโวคาโด2มะกอกเป็นลูกๆ3 nuts and seeds ก็คือกลุ่มถั่วเปลือกแข็งนะคะที่เป็น nuts แล้วก็เมล็ดพืชพวกเมล็ดงาเมล็ดเชียหรืออะไรต่างๆที่มันเอามาคั้นทำน้ำมันได้กินเนยถั่วค่ะ nut butters แล้วข้อสุดท้ายคือกินผลไม้ตากแห้งนะคะเช่นอาจจะลูกอินทผลัมลูกเกดพวกนี้กินได้เลยเพราะว่ามันให้พลังงานสูงแล้วก็มันให้เปอร์เซ็นต์ไขมันสูงโดยที่มันไม่ใช่น้ำมันเป็นขวดๆเนี่ยแหละค่ะ
โอ้ นะน่าสนใจมากๆเลยนะคะแล้วปูเป้ก็เพิ่งทราบว่าอะโวคาโดเนี่ยนางมีไฟเบอร์สูงมากคือพอได้ยินปุ๊บวู้เราจัดไปเลย 2-3 ลูกคุณต้องดูสภาวะก่อนว่าคุณเป็นคนธาตุอ่อนธาตุแข็งเพราะว่าเนื่องจากไฟเบอร์สูงกินปุ๊บนี่จูดูสแล้วแต่คนเลยเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแบบว่าฟิตกินเข้าไปหลายๆลูกนะคะแล้วถ้าเกิดว่าออกไปข้างนอกเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องลำบากใจน่าละอาย
จริงจริงจริงต้องระวังนิดนึงเพราะคนหันมากินเน้นพืชเนี่ย
ค่ะ
จะต้องเตือนกันเลยว่าวันหนึ่งคุณอาจจะถ่ายวันหนึ่งถึง5ครั้งซึ่งเป็นความจริงนะคะเป็นความจริงประสบการณ์ตรงถึงจริงๆ
โอ้โหแสดงว่าไฟเบอร์เขาดีสุดยอดนะคะนึกภาพไฟเบอร์ก็เปรียบเสมือนฝอยที่เอาไว้ล้วงชะล้างในขวดหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วลำไส้เราก็เหมือนขวดเนาะแล้วฝอยเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะช่วยล้างช่วยอะไรเอาสิ่งปฏิกูลออกไปแหมเดี๋ยวกลับมาฟังใน5ข้อที่เหลือกันช่วงหน้านะคะ มาคุยกันต่อค่ะวิธีเพิ่มน้ำหนักให้มีสุขภาพที่ดีเมื่อกี้เราได้รับทราบข้อแรกกันไปแล้วนะคะยังมีอีก5ข้อที่น่าสนใจค่ะคุณหนูดีค่ะ
ค่ะข้อต่อไปนะคะก็คือว่าเขาบอกว่าให้กินผลิตภัณฑ์เต้าหู้นะคะหรือว่าอะไรใดๆก็ตามที่มาจากถั่วเหลืองเนาะเพราะว่าถั่วเหลืองเนี่ยค่ะ ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะของแคลอรี่จากถั่วเหลืองเต้าหู้อะไรต่างๆเนี่ยก็จะมาจากเปอร์เซ็นต์ไขมันเป็น แคลอรี่จากไขมันซึ่งตัวเต้าหู้เนี่ยหลายๆคนจะกลัวนะคือหนูดีเองอะพอเรารู้ว่าเราเสี่ยงมะเร็งเต้านมใช่ไหมเราก็กลัวเต้าหู้
ค่ะ
ถั่วเหลืองเพราะว่า มันจะมีคำพูดแบบโหไฟโตเอสโตรเจนในถั่วเหลืองมันจะไปกระตุ้นเนื้องอกมะเร็งอะไรประมาณเนี้ย
ซึ่งอันนี้เราคุยกันไปแล้วเนาะว่ามันคนละเอสโตรเจนกัน
ใช่ใช่คือคุณผู้ฟังต้องย้ำอีกโอ้โหคนก็ยังถามหนูขนาดหนูดีนะคุณปูเป้ พูดแล้วพูดอีกเนาะเราไปอัดสัมภาษณ์นะตอนหนูดีไปอเมริกาได้สัมภาษณ์ดร.ลอเรนซ์คูชินะคะซึ่งเป็นนักระบาดวิทยานะคะทำงานอยู่ Kaiser Permanente ทำวิจัยกับ ผู้ป่วยมะเร็งเต้านมนะคะปีละเป็นแสนคนเลยนะแล้วก็ดูว่าถั่วเหลืองเนี่ยมันไปกระตุ้นเนื้องอกมะเร็งให้กลับมาหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ผลปรากฏก็คือไม่ใช่นะคะไฟโตเอสโตรเจนในถั่วเหลืองเนี่ยกลับช่วยป้องกัน
อืม
ซ้ำนะคะมีแนวโน้มที่จะช่วยในการป้องกันนะคะไม่ให้เกิดเนื้องอกแล้วก็มะเร็งแล้วก็เหมาะอย่างยิ่งนะคะสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงนะคะมะเร็งรังไข่มะเร็งเต้านมมะเร็งต่อมลูกหมากแบบตัวดีเลยหนูดีอะเหมาะจะกินเต้าหู้มากๆเลยด้วยนะคะก็เขาบอกว่าให้กินวันละ3 serving เนาะก็3ส่วนบริโภคนะคะส่วนก็จะมีคนถามหนูดีเยอะนะคุณปูเป้คุณผู้ฟังว่าเอ้า แล้วกินเต้าหู้เนี่ยแล้วถั่วเหลือง GMO ล่ะมันแบบอันตรายหรือเปล่าเพราะ
เออ
พันธุกรรม
ใช่
เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะเนี่ยดิฉันก็เลี่ยงนะถ้าดิฉันเลี่ยงได้
ค่ะ อืม
ข้อแต่ที่มันจี๊ดใจก็คืออย.ไทยเนี่ยไม่ได้บังคับผู้ผลิตให้ติดไปบนฉลากว่าเป็น GMO หรือเป็น non GMO
ค่ะ
เคยถามทางอย.แล้วด้วยซ้ำว่าทำไมไม่บังคับให้ติดล่ะฉันก็อยากรู้นะฉันก็สิทธิ์ของฉันที่จะรู้เขาก็เหมือนบอกว่าคือมันก็เหมือนกับไม่ใช่เรื่องสำคัญหรือไม่ใช่เรื่องที่เขาต้องแบบไปกำหนดอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นคุณปูเป้อยากให้ติดไหมถามหน่อย
อยากทราบและจริงๆคือทุกๆผลิตภัณฑ์น่ะจริงๆควรจะบอกแบบที่มาแบบ เยอะๆแค่เสียเวลาพิมพ์นิดๆหน่อยๆเองเขาจะอ่านไม่อ่านก็เรื่องของผู้บริโภคแต่คืออย่างน้อยเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกได้แต่ก็มีผลิตภัณฑ์นะคะนมถั่วเหลืองบางยี่ห้อเขาก็โพสต์ใน Facebook เลยบอกของเขาเนี่ยไม่ใช่ GMO แน่นอนปลอดภัยได้ 100% หายห่วงอันนี้ในฐานะผู้บริโภคเราคงจะต้องมีการทำกันบ้านแล้วก็ศึกษาดูเพราะว่าเดี๋ยวนี้หลายผลิตภัณฑ์เขาก็มีการ PR ผ่านทาง Facebook เนาะ
จริงๆอันนี้ก็อาจจะต้องขอใช้พื้นที่นี้เรียกร้องไปทางอย.ด้วยนะคะในฐานะผู้บริโภคคนหนึ่ง ว่าให้คุณออกเป็นกฎหมายมันเลยว่าถั่วต่างๆอ่ะ GMO หรือ non GMO เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นถั่วเหลืองที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น GMO เท่าที่ทราบเห็นไหมแต่พอพูดอย่างเงี้ยมันก็อย่างหนูดีพูดอย่างเงี้ยมันก็ไม่แฟร์ไงกับ บริษัทที่เขานำเข้าถั่วจากอเมริกาแต่เขานำเข้า non GMO และเขาไม่มีสิทธิ์หรือเขาไม่ได้ถูก ออกกฎว่าเขาต้องใส่ไปบนฉลากเพราะว่าดิฉันก็ทราบแบบบางทีหลังบ้านนะคะบางยี่ห้อบอกว่าเขาใช้ถั่ว non GMO เลยนะเราก็จะจำยี่ห้อไว้แล้วจำไว้ในใจ 2-3 ยี่ห้อเนาะคุณผู้ฟังถ้าคุณอยากรู้เนี่ยคุณก็อาจจะต้องถามไปทางหลังบ้านเนาะเดี๋ยวนี้มี Facebook มี Instagram มีอะไรคุณถามหลังบ้านยี่ห้อนั้นๆไปเลยว่าถั่วคุณอะไรยังไงคะพอคุณรู้ปุ๊บคุณก็จำยี่ห้อไว้จำยี่ห้อแล้วก็กินถั่วเหลืองเต้าหู้เทมเป้อะไรต่างๆที่เขาใช้ถั่ว non GMO นะคะอันนี้ก็ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองเหมาะสำหรับผู้ต้องการทำน้ำหนักเพิ่มแบบสุขภาพดี
อืม
อันนึงคือนม
ค่ะ
ถึงเต้าหู้ปุ๊บก็ต้อง
อ่ะ
นมนะคะที่มีเปอร์เซ็นต์ไขมันสูงกว่าปกติ
อืม
ทั่วไปก็นมถั่วเหลืองนมเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ
ค่ะ
ก็พวกนมอัลมอนด์นมจากถั่วนัทต่างๆก็กินได้รวมถึงโยเกิร์ตจากผลิตภัณฑ์ธัญพืชนั้นๆด้วยก็ทำน้ำหนักขึ้นได้ดีแบบสุขภาพดีค่ะ
อา โอ้โฮนะคะฟังดูแล้วไม่ได้ยากเลยเพียงแค่เราต้องรู้ว่าอะไขมันตัวที่ดีย้ำนะคะมันมีไขมันดีกับไขมันไม่ดีไขมันที่ดีนั้นร่างกายเราควรจะเก็บกันเอาไว้เยอะๆนะคะก็เดี๋ยวกลับมาคุยในข้อที่เหลือกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
We love to share.
ในช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะยังมีอีกหลายข้อที่น่าสนใจเหมาะสำหรับคุณที่อยากจะเพิ่มน้ำหนักแต่เพิ่มแล้วตัวเองยังแข็งแรงไม่ใช่เพิ่มแล้วโอ้โหไขมันอุดตันเส้นเลือดคอเลสเตอรอลพุ่งเราไม่ได้จะแนะนำแบบนั้นเราจะให้คุณมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่าง healthy ค่ะคุณหนูดี
ใช่ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเราก็ reference เป็นหนังสือของผู้ป่วยนะคะ มะเร็งรังไข่นะคะที่เป็นดร. Sally Lipsky เนาะเขาก็ต้องบอกข้อดีเลยว่าเนี่ยคือสูตรที่เขากินตอนที่เขาอะผ่าตัดไปแล้วแล้วก็ทำ chemotherapy นะคะแล้วก็ช่วยเขาสามารถทำน้ำหนักขึ้นได้แม้จะทำคีโมอยู่แล้วก็เราก็รู้สึกว่าโอ้ฉันไม่อยากกินอะไรเลยแต่ว่าวิธีเนี้ยก็สามารถช่วยเขายังมีเนื้อมีหนังอยู่แล้วข่าวดีก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผู้ป่วยมะเร็งรังไข่เนี่ยค่ะโอกาสที่มันจะกลับมาภายใน2ปีเนี่ยมีสูงมากแล้วก็
อืม
รู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์รอดชีวิตประมาณ 30-40% เอง
ค่ะ
ตัวเขาอะหันมากินเน้นพืช
ค่ะ
กินแบบนี้ทำให้เขา10ปีผ่านไปแล้วเนี่ยมะเร็งรังไข่ยังไม่กลับมาเลยทั้งๆที่เขาตรวจพบในระยะท้ายๆเขาก็บอกเขามั่นใจในการปรับไลฟ์สไตล์ของเขามากๆนะคะว่ามันทำให้มันตอบสนองต่อโรคภาวะโรคของเขาดีมากๆเลยเนาะ
อืม อืม
ก็วันนี้สูตรเนี่ยคือไม่ใช่แค่เอาน้ำหนักเพิ่มสำหรับคนเล่นกล้ามหรือคนอยากสร้างกล้าม
ค่ะ
มันสามารถที่จะช่วยเหลือผู้ป่วย ที่เบื่ออาหารได้ด้วยนะคะแล้วก็สูญเสียน้ำหนักเนาะ
เนาะ
กำลังใจผู้ป่วยทุกคนเลยนะ
ใช่ดิฉันตกใจมากคุณหนูดีพี่ที่เคยร่วมงานกันเนี่ยดิฉันก็ไม่ได้ไปตาม Facebook แกก็ไม่ได้โพสต์เรื่องราวอะไรพอร้อยวันพันปีก็ไลน์คุยกันแล้วแกก็บอกว่าไปหาหมอแล้วก็ถามพี่เป็นอะไรคะแกก็บอกว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกดิฉันก็ตกใจมากเลยคือมันเป็นเรื่องที่ โอ้โฮไม่คาดคิดเนาะคนวัย40กว่าก็จะเจออะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นอยากให้คุณผู้ฟังเราเน้นย้ำเสมอค่ะตรวจสุขภาพประจำปีโดยเฉพาะคุณผู้หญิงอย่าไปอายเรื่องตรวจภายในตรวจไปเลยแล้วเราก็เก็บ record เนี่ยทุกปีทุกปีเราจะได้ตามกันอย่างต่อเนื่องใครที่เจอกับโรคร้ายเนี่ยตอนนี้เราก็ขอส่งกำลังใจให้แล้วมาที่สูตรนี้กันเพิ่มน้ำหนักให้คุณได้แข็งแรงต่อสู้กับโรคร้ายกัน
ใช่เลยนะคะนี่ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็อยากจะบอกว่าวันนี้นะคะก็เป็นวันที่หนูดีก็ไปตรวจร่างกายประจำปียกใหญ่
อืม
เลยด้วย
ค่ะ
รอมาตั้งแต่ก่อนโควิดจริงๆเนี่ยก็ติดค้างมาตั้งแต่ประมาณเดือนกุมภาละ
ค่ะ
ก็เกิดโควิด -19 ดิฉันก็หนีเลย
อือฮึ
นี่ก็กลับมาแล้วนะคะเชิญชวนคุณผู้ฟังทุกๆท่านเลยเนาะมาตรวจสุขภาพคัดกรองเบื้องต้นตามอายุของคุณอ่ะเหลือค่ะเหลือ3ข้อเหลือ3ข้อง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ3ข้อง่ายๆนะคะก็คือ อันนี้เขาบอกว่าคุณแซลลี่ลิสกี้บอกว่าคิดว่าหลายๆคนคงจะชอบข้อนี้แน่ๆเลยคุณสามารถกินพวกเบเกอรี่วีแกนนะคะหรือว่าเบเกอรี่ plant-based แบบที่มันไม่ได้ใช้แป้งขัดสีมากจนเกินไปเนี่ยได้ค่ะบางคนอาจจะกินเป็นขนมปังโฮลวีตอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะกินได้หรือบางทีเนี่ยก็เป็นซีเรียลต่างๆแครกเกอร์ต่างๆนะคะพาสต้าพวกนี้ก็คือกินได้เลยนะแล้วก็
ค่ะ
เหมาะมากสำหรับช่วงทำน้ำหนักขึ้นนะคะแล้วก็อีก2ข้อก็คือการกินสมูทตี้นะคะกินสมูทตี้ปั่นค่ะเพราะว่าเขาใช้คำว่า drink your calories นะคะก็คือให้ดื่มแคลอรี่ของเราเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถได้เยอะอย่างบางคนบอกโอ๊ยฉันแบบเบื่ออาหารช่วงนี้ฉันแบบทำคีโมฉันไม่โอเคฉันไม่อยากจะเคี้ยวฉันเหม็นเบื่ออาจจะปั่นเป็นสมูทตี้อร่อยๆนะคะใส่เบอร์รี่ใส่ผักใส่นมถั่วใส่อะไรเข้าไปใส่เนยถั่วเนี่ย
ค่ะ
สูตรหนูดีสูตรเพิ่มน้ำหนักช่วงไปยิมบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นปั่น เนยถั่วกล้วยหอมแช่แข็งนะคะแล้วก็ปั่นใส่นมถั่วเหลืองใส่อะไรเงี้ยค่ะกินร่วมกันเราอาจจะใส่อินทผลัมเข้าไปลูกสองลูกโหสูตรนี้คือแบบยัมมี่สะใจถ้าอยากให้ตัดเปรี้ยวอาจจะบีบมะนาวนิดนึงสูตรนี้อร่อยจริงๆเลยนะคะก็ drink your calories นะสามารถทำได้แล้วก็ข้อสุดท้ายอันเนี้ยง่ายมากก็คือกินเหมือนเดิมแต่เพิ่มความถี่แล้วก็เพิ่มปริมาณแทนที่จะกินเนี่ยวันละมื้อสองมื้ออาจจะแบบ3มื้อ4มื้อเข้าไปเลยสูตรนี้เนี่ยก็จะสามารถช่วยคุณได้แคลอรี่เข้าไปมากขึ้นแล้วก็มีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น
ค่ะ
เนี่ยแหละง่าย
ก็เป็นสิ่งที่ฟังแล้วไม่ยากจนเกินไปเพียงแต่เราต้องมีวินัย
นะคะ ก็เหมือนลดน้ำหนักเลย เพิ่มน้ำหนักก็เหมือนลดน้ำหนัก คือต้องมีวินัยแล้วก็ต้องตัดสินใจทำอะไรไปแล้วก็ follow through เนาะทำมันให้จบให้สำเร็จให้ได้ เป็นกำลังใจนะ เป็นกำลังใจให้คนผอมเกินไปทุกคนทุกคุณผู้ฟังที่กำลังลดน้ำหนักอาจจะงงมีคนอย่างนี้เหรอที่เขาอยากเพิ่มน้ำหนักมันมีอยู่จริง
มีแล้วแหมแบบอุ้ยผอมสิดีนู่นนี่ไม่ค่ะถ้าคุณผอมมาตั้งแต่เกิดแบบดิฉันคุณจะรู้ว่าก็ไม่ต่างอะไรจากคนอ้วนที่โดนล้อตั้งแต่เด็กจนโตโดนแซวโดนจิกกัดว่าแหมเดี๋ยวจะอย่างนั้นอย่างนี้กินเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลายเป็นที่ล้อเฮฮาตอนเด็กๆคุณหนูดีเหมือนเป็นปมเนาะแล้วแม่เราก็จะแอบเคืองๆเพราะว่าคนจะชอบบอกว่าแม่ไม่ได้แบบเลี้ยงดูเราดีเหมือนแม่ให้เราอดอาหารซึ่งมันไม่จริงไงมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละอารมณ์ว่าคนที่เขากรรมพันธุ์พันธุกรรมมันเป็นแบบนี้มันก็ไม่อ้วนมันก็ไม่อ้วนจริงๆ
เนาะอันนี้ต้องบอกเลยนะว่ามีจริงๆแล้วก็บางทีคนที่ผอมเนี่ยเขาไม่โอเคกับความผอมนะคะหนูดีมีเพื่อนบางคนก็ผอมแล้วเขาดูซูบซีดมากเขาก็แบบ เขาอยากเปล่งปลั่งเขาอยากแก้มฟูเขาอยากรู้สึกอวบนิดนึงพอให้มันดูแบบเป็นแบบ feminine เป็นผู้หญิงมีโค้งมีเว้าแล้วในที่สุดเขาก็ปรับอาหารแล้วก็ทำได้จริงๆคุณมันก็ร่างกายมนุษย์นะมันเปลี่ยนแปลงทุกวันเราก็ ตั้งเป้าหมายไว้แล้วก็ ค่อยๆเดินไปสู่เป้าหมายนั้นทีละนิดทีละนิดคนลดความอ้วนก็ต้องใช้เวลาคนเพิ่มน้ำหนักก็ต้องใช้เวลาเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะให้
ค่ะ
บรรลุเป้าหมายสุขภาพที่คุณตั้งไว้กันนะคะ
นะคะวันนี้ก็ขอบคุณคุณหนูดีมากเลยนะคะและขอบคุณด้วยค่ะสำหรับ UFC Refresh น้ำมะพร้าว 100% แบรนด์แรกของน้ำมะพร้าวไทยที่ได้รับรางวัลการันตีความอร่อย Superior Taste Award ติดต่อกัน 3 ครั้งจากสถาบันด้านรสชาติชั้นนำระดับโลกขนาดใหม่กล่องเล็ก 200 มิลลิลิตรอร่อยพกพาสะดวกมีจำหน่ายแล้วที่ Line @UFC Online Lazada และ Shopee นะคะบ๊ายบายคุณหนูดีนะเดี๋ยวปูเป้จะลาไปเที่ยวล่ะเราคงจะไม่ได้คุยกันอีกจนถึงกันยายนเลย
เฮ้ยขับรถให้ปลอดภัยเที่ยวให้
ค่ะ
นะคุณเรารอดูภาพสวยๆอย่าลืมแวะเวียนกลับมาโพสต์บ้างจะรอดูใน
ค่ะ
Facebook MET107 please ตามรอย
ขอบคุณนะคะแล้วก็ขออวยพรให้การตรวจสุขภาพในวันนี้ของคุณหนูดีเนี่ยฉลุยไม่เจออะไรผิดแปลกแหวกแนวนะคะ
Thank you แล้วเดี๋ยวดิฉันจะเอาที่ตรวจผล
ค่ะ
มาคุยร่วมกับคุณในเดือนกันยาดิฉันจะเก็บผลตรวจรอไว้เลยเอามาแชร์กัน
ได้ขอบคุณนะคะ
นะคะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
We love to share.